เราย่างกันแค่นี้ก่อนอีกแป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว ลองมาชิมเครื่องดื่มดูว่ารสชาติจะเป็นยังไง มีสองเมนูนะ อันนี้อันนี้เรียกว่าอะไร
บลูเบอร์รี่เบอร์รี่
เวลี่เบอร์รี่ แล้วก็อันนี้
มัทฉะเมลอนแบบเหมือนไม่ได้กินมัทฉะเท่าไหร่
ก็ดีนะ ไม่ค่อยหวานชอบแบบนี้แหละ ตอนนี้เราอยู่ที่ริมทะเลกันแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปเดินเล่นกัน
นับไปไกลเดี๋ยวกูมันใส่
คลื่นแรงมากเลย มันก็แรง ตอนนี้เราเห็นว่ามันมีตัวอะไรก็ไม่รู้เต็มเลย อันนี้จับบ้าง
เนี่ยมันขยับได้เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยก็ขยับได้เห็นไหม
ขยับไหมอะ
ขยับได้ใช่มันขยับได้ด้วยมันคือตัวอะไรไม่รู้อ่ะมันคือสัตว์ประหลาดจากต่างดาว
โอ้
จริงๆมัน
ถึงตลาดต้นโพแล้วเดี๋ยวเราลงไปซื้ออาหารทะเลกัน
แม่ค้าเอาสองโลได้ นี่อันนี้ไม่มีไข่ใช่ไหม
เดี๋ยวเราจะพาไปดูห้องที่เรานอนคืนนี้กันนะ อันนี้ห้องน้ำห้องอาบน้ำ นี่ที่มีเซนต์ก็คืออันนี้ นี่ แบบนี้เลย เดี๋ยวคืนนี้เราจะมานอนตีฟองที่อ่างจากุซซี่กัน เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูกันว่าในครัวเขาทำอะไรกันอยู่ เมนูเย็นนี้มีอะไรบ้างอะ
มีปลากระพงเผาเกลือ แล้วก็กุ้งเผา แล้วก็นี่มีปลาหมึกด้วยปลาหมึกไปย่าง ปูด้วย อันนี้เราจะทำน้ำจิ้มเราไปเด็ดพริกก่อน
นี่เราก็จะได้สองถ้วยแบบใหญ่ๆสองถ้วยจุกๆอย่างนี้เลย อันนี้เราจะเตรียมปลา
จะต้องทาเกลือสองฝั่ง
เหมือนเกลือมาได้ฟรีมาเลยเนาะทาเยอะมาก
คือ
เทคนิคก็คือเอาน้ำเอาน้ำพรมๆนะเกลือจะได้ติด
ก็คือ
ก่อไฟ มีคนเขาบอกว่าให้ใช้น้ำมันพืชกับทิชชู่
กระดาษทิชชู่จะติดหรือเปล่า
แล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะสำเร็จไหม
เฮ้ยติด
ยังยังยังเพิ่งจะวางลงไปเมื่อกี้เองควันเริ่มขึ้นแล้วไม่รู้จะติดหรือเปล่าเนี่ยทิชชู่แผ่นเดียว ก็ถือว่าใช้ได้นะนี่ไงเห็นไหมติดแล้วควันเริ่มขึ้นแล้วข้างบ้านเขาจะด่าเราไหม คงไม่ด่าหรอกเนาะเราก็ต้องมี option เสริม
ฝาโฟม
ประสบความสำเร็จนะดูสิติดแล้วเห็นไหมเออง่ายดีอ่ะกุ้งก้ามกรามมีไข่ตัวใหญ่ด้วย นี่ อันนี้รอบแรกเราย่างกันแค่นี้ก่อนนี่แป๊บเดียวเดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้ว ย่างกุ้งเสร็จแล้วบางส่วนแล้วเราก็จะยังมีนี่ปู เราว่าจะทำยำปูจืด
แล้วก็ง้างตัวมันโอ๊ยมันมีไข่ด้วยอ่ะนี่
อ๋อมีไข่นะทุกคนนี่
ใช่
ตัดสี่
อ่าต้องอย่างนี้นี่
เรามาล้างโซดา
ใช่แบบนี่ต้องใส่โซดาเข้าไป พอแล้วเนี่ย นี่ เสร็จแล้ว
แล้วเราเหลืออีกอย่างหนึ่งคืออะไร
ต้มยำ
ต้มยำกุ้ง นี่ตอนนี้น้ำเดือดแล้วนะ ลงต้มยำ
เทลงไปเลย
นี่ต้มยำกุ้งเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
เสร็จแล้วละ
อันนี้เราเตรียมปูเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะมาราดน้ำจิ้มทิ้งไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะมากินอีกทีหนึ่ง นี่เราเปลี่ยนเมนูแล้วนะเราไม่ทำยำละ
ก็ได้
จากที่เราแช่ทิ้งไว้เดี๋ยวเราจะมากินปูแช่น้ำปลา อืมอร่อยเดี๋ยวดูตรงขาปู อืม อร่อยมาก เป็นยังไงสดปะ
เปรี้ยว
น้ำจิ้มใช่ไหม
โอ้โห
อืม มันเป็นอันนั้นมันเป็นปลาหมึกมัน อันนี้จะทำเมี่ยงเมี่ยงกุ้ง
ใส่นี้ด้วย เราแกะปูก่อนนะแล้วก็เด็ดหางแล้ว นี่
ราดลงไป
อืมใหญ่เวอร์ อืม
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Dolphinarium พัทยานะ จะมีโชว์ปลาโลมา วันนี้เรามาดูเป็น รอบแรก เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงกันบ้าง